สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Orga Rising Gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจ GTA San Andreas กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม
Man, where is this guy? Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right. You just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh?
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
I think you're getting high on that country air, man.
Hey, CJ, look.
You haven't been to one of our meets before. Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal. But you know, we gotta be careful. Wu Mu. But my friends call me Woozie. How you doing?
CJ, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
It's something real strange about that dude, man.
Be careful, CJ.
For sure.
รู้สึกว่าครั้งนี้เราคงได้แข่งรถกันแน่ๆเลยแหละโอเคแข่งจริงๆด้วย เมื่อกี้นี้ผมก็แบบว่าเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันเข้าไม่ได้ผมก็ลองไปอ่านดูผมก็ดูแล้วว่ามันต้องใช้รถแสดงว่ามันต้องแข่งรถนั่นแหละผมรู้แล้วว่าไอ้ภารกิจเนี้ยคือมันต้องแข่งรถแน่ๆผมบอกเลยว่าไอ้ภารกิจนี้คือแบบว่าผมบอกเลยว่ายาวมากๆเลย คือผมต้องตามมาส่วนตอนที่แบบผมแข่งตอนแบบชนะน่ะ ถ้าแข่งตอนที่แบบครับก็ตอนที่แพ้มานี่ผมบอกเลยว่าผมมีหัวร้อนจริงๆ ผมก็เลยตามมาตอนนี้เพื่อแบบว่าจะได้แบบว่าไม่มีหัวร้อนครับผมโอเค ก็ต้องได้ไปพักสักครู่แล้วก็อะไรนู่นนั่นนี่ใช่ เล่นเกมหัวร้อนก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมต้องไปพักก่อนผมหัวร้อนประมาณ10กว่าตาเนี่ยกว่าจะชนะน่ะ ผมก็เลยตามมาส่วนตรงนี้แหละ บอกเลยว่า ทำไมผมถึงแบบว่าเล่นภารกิจนี้แพ้ คำตอบผมก็คือนี่แหละเมื่อกี้นี่แหละ คือรถล้มง่ายแล้วก็แบบว่าเวลาขับรถอะไรนู่นนั่นนี่แบบ ก็คือรถมันจะแบบว่ามันจะกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือปัญหา ก็คือบางทีนี่คือรถผมตกน้ำมาครับผม คือมันตกน้ำโคตรบ่อยมากเลยผมก็เลยแบบ โอ้มึงจะตกทำไมเนี้ยแบบ ว่ามันตกบ่อยมากเลยผมก็แบบว่าเอ้ามึงจะตกทำไมเนี้ย คือคนที่แบบเล่นภารกิจ GTA San Andreas มันน่าจะรู้เลยเวลาแข่งรถแบบตกน้ำนี่คือ บางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมตกน้ำวะนั่นแหละคือจะเป็นอย่างนี้แบบที่ผมพูดนี่แหละ ใช่ผมแบบตกน้ำนี่แบบโคตรบ่อยมากเลยแต่ตอนนี้คือผมก็ต้องตัดมาตอนส่วน ตรงส่วนที่แบบว่า แบบว่าให้มันชนะให้มันผ่านเร็วๆอ่ะแบบว่าให้มันผ่านไปให้เร็วๆแบบ ว่าทุกคนบอกว่าโอ้เล่นแพ้เล่นแบบนี้คือจะเล่นเถิดอย่างเงี้ยคือผมก็เลยต้องตัดมาส่วนนี้ เพื่อจะให้แบบว่าเฮ้ยแบบผมก็พอที่จะเล่นผ่านได้นะถ้าหากผม แบบว่าผมอ่านมาทั้งคลิปนี่คือแบบ ผมรู้เลยว่ามันจะคงอาจจะมีคอมเมนต์แบบนั้นมานะ ผมก็เลยแบบว่าต้องตัดมาส่วนนี้ก็พอ เอาละตรงนี้ก็คือตรงที่ยากที่สุดอะคือรถผมจะกิ้งบ่อยมากเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะหยุดนะโอเค ตรงเนี้ยคือจะกิ้ง3ตลบเลยแหละ 4-5 ตลบเลยแหละเนี่ยนี่แหละคือผมแพ้ <laughs> นี่แหละ เดี๋ยวมันจะล้มเหลว คือเกือบแล้วไหมล่ะ เอาละทางนี้ก็น่าจะมีทางพอที่จะให้เราขึ้นไปได้ใช่ไหมโอเค จริงได้ เฮ้ยดีนะ รอดอยู่ เอาละไม่มีตัวตามมาแล้วใช่ไหมโอเค น่าจะไม่ตามมาแล้วนะ เพราะดูจากท่าเนี่ยแต่ก็อย่าประมาทไปบางทีเนี่ย เอาละ โอ้ หวังว่าไอ้คันสีชมพูคงไม่ตามมานะเมื่อกี้เห็นมันยังเดินตามมาติดๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย ผมกลัวมันเดินตามมาติดๆนะ ใช่มันผมกลัวมันมากเลยกลัวที่ผมจะแพ้อีกอ่ะผมก็หัวร้อนนะบางทีเนี่ยมีอยู่นะ เพราะว่าผมจะตัดฉากตอนนั้นออกไปเพราะว่าทุกคนคงไม่ชอบแบบคนหัวร้อนอ่ะ โอเคนี้สุดผ่านแล้ว ทำเวลาไปได้3นาที21วินาทีนะโอเค ถือว่าพอที่จะทำได้โอเค ถือว่าดีอยู่นะ
Ooh, yeah!
You drive with style, Carl Johnson. And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Yeah, thanks for the advice.
Okay, I gotta go. You know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call. Maybe we can do a little business together.
Yeah, I might just do that.
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ